มันควรเป็นเพื่อนกับลูกให้มากที่สุด
เปิด หก ครอบครัวดาราดังเลี้ยงลูกสนิทสนมไร้กำแพงคล้ายเป็นเพื่อนกันตลอดเวลา หยอกล้อกันสนุกสนานไร้รอยต่อระหว่างวัย คนที่ หก โจ๊กโซคูล มีลูกสาวที่สวยน่ารักอย่างน้องยี่หวาและยูจินทำเอาพ่อทั้งห่วงและหวง แต่ก็ open ให้ลูกได้เป็นตัวเอง ทำตัวเป็นเพื่อนกับลูกให้มากที่สุด ทุกวันนี้ทำอะไรที่โรงเรียนลูกก็จะเอามาเมาเล่าสู่กันฟัง ด้านพ่อโจ๊กก็แอบมีเกริ่นถามเรื่องความรักบ้าง ถ้าจะมีแฟนจริงๆพ่อก็ไม่ห้าม แต่ขอช่วยสแกนและแนะนำ เช่นเดียวกับความฝันถ้าลูกสาวอยากเดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัว พ่อก็ยินดีจะผันตัวมาเป็นคนขับรถและบอดี้การ์ดให้ค่ะ
มาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโย
คนที่ ห้า แอฟทักษอร คุณแม่คนสวยของน้องปีใหม่ที่สนิทซี้ปึ้ก feel เพื่อนสาว ซึ่งน้องปีใหม่นั้นก็ถือเป็นผู้กุมความลับสุดยอดของแม่แอฟ รู้ทุกเรื่องไม่เว้นเรื่องหัวใจ ที่แม่แอฟให้ปีใหม่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ คุยกันอย่างมีเหตุผล แถมยังโตขึ้นมากจนหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ปีใหม่เก่งจนสามารถดูแลแม่แอฟได้แล้วค่ะ คนที่สี่ ชมพู่อารยา คุณแม่ซุปตาที่มีสไตล์การเลี้ยงลูกไม่เหมือนใคร เน้นให้ลูกได้แสดงตัวตนที่เป็นธรรมชาติและเป็นตัวของตัวเอง แม้ว่าน้องสายฟ้าและพายุจะเป็นคู่แฝดแต่ก็เห็นได้เลยว่าทั้งสองมี character ที่โดดเด่นกันไปคนละแบบ ที่แน่ๆลูกแม่ชมรู้จักความรับผิดชอบและรู้หน้าที่ของตนเองเป็นอย่างดี บางครั้งพี่ๆก็ช่วยแบ่งเบาภาระในการดูแลน้องเกลน้องเล็กของบ้านได้ด้วย
มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
คนที่สาม พีททองเจือ พ่อลูกสามที่ต้องบอกเลยว่าเลี้ยงลูกวัยรุ่นไม่ง่าย ต้องรับฟังและเข้าใจ บางอย่างยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ พ่อพีทจึงเลือกที่จะให้ลูกได้ลองด้วยตัวเอง ไม่สั่งไม่บังคับ แต่คอยเตือนสติอยู่ใกล้ๆ เหมือนอย่างน้องมียาที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องความรัก คุณพ่อก็จับมือสัมภาษณ์เคียงข้างลูกไปเลย เป็น safe zone ที่น่ารักมาก ไปไหนก็ไปกันยกบ้าน แม้กระทั่งงานปาร์ตี้ของลูกพ่อก็ยังไปแจมได้แบบไม่ติดเลยจ้า คนที่สอง ธัญญาธัญเรศ คุณแม่สุด strong ที่เลี้ยงดูน้องรียาลูกสาวจนเติบโตมาได้เป็นอย่างดี เป็นสองแม่ลูกที่สนิทกันมาก แม้น้องรียาจะเป็นสาววัย สิบห้า ปีแล้ว แต่ก็ยังน่ารักเหมือนเดิม ล่าสุดจูงมือกันนุ่งขาวห่มขาวเข้าวัดถือศีลปฏิบัติธรรมเป็นเวลา สาม คืน พร้อมแชร์ภาพคู่แม่ลูกชื่นมื่นอิ่มบุญอิ่มใจ ด้านพ่อเป๊กเองก็ปรับตัวเป็นวัยรุ่น หัดเล่น ติ๊กต็อก กับลูกสาวดูเพลินไปอีกค่ะ คนที่หนึ่ง มอสปฏิภาณ ต้องรับมือกับลูกสาวสองคน น้องสโนนและน้องสวรรค์ที่มีความชอบไม่เหมือนกันเลย โดยน้องสโนนจะออกแนวอาร์ตอาร์ตชอบเต้นชอบร้องเพลง ส่วนน้องสวรรค์จะออกแนวขี้อ้อนแสบซน ซึ่งพ่อก็พยายามจะเข้าใจในตัวลูก ใช้จิตวิทยาในการเลี้ยงลูก ทำให้พ่อมอสและสองสาวใกล้ชิดกันสุดๆ มีกิจกรรมร่วมกันเยอะมาก ทั้งพากันเต้น ทำอาหาร และพากันท่องเที่ยวค่ะ